คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ห้างดังสมุทรปราการนะครับเกิดเหตุก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดไรเดอร์แล้วสวมหมวกกันน็อกเดินดุ่มๆผ่านหน้าประตูห้างเข้ามาจนถึงจุดที่จะเลี้ยวเข้ามาที่หน้าร้านทองครับรปภ.เห็นเลยเดินเข้าไปถามบอกว่าพี่ ถอดหมวกกันน็อกออกก่อนจากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับชักปืนขึ้นมาแล้วบุกปล้นครับ
พี่แตง พี่แตงโทร พี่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 
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับคือตั้งแต่วินาทีที่ตัวคนร้ายเนี่ย เดินเข้ามานะครับบริเวณหน้าห้างครับเจ้าตัวเนี่ยจอดรถมอเตอร์ไซค์เสร็จปั๊บเดินดุ่มๆเข้ามาสวมเสื้อไรเดอร์แล้วไม่ถอดหมวกกันน็อกนี่ครับพอเข้ามาแล้ว ล่างขวาจอครับตรงมุมนี่เราพอทักแล้วว่าพี่ทำอะไรอ่ะถอดหมวกก่อน พอจะเดินเข้าไปหาให้ถอดหมวกปรากฏดูในมือครับ ผู้ก่อเหตุ ที่มาชิงทองครับชักปืนขึ้นมาจากนั้นครับบุกเข้าไปที่ร้านทองเดินตรงเข้าไปเลยฮะ พนักงานร้านทองหน้าซีดเลยนะครับ
ครับ
บอกตัวเองหลบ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 จากนั้นครับปีนข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วชิงทองแล้วมันไม่ใช่แค่ว่า 10-20 วินะฮะคือยืนแบบนี้ประมาณเกือบ1 นาทีนะคุณผู้ชมครับกวาดทองไปได้มีอะไรบ้างสร้อยข้อมือน้ำหนัก2 บาท24 เส้น น้ำหนัก3 บาท30 เส้นน้ำหนัก5 บาทอีก5 เส้นรวมแล้วมันชิงไปได้163 บาทมูลค่า8 ล้านกว่าบาท
เยอะมากเลยอะ
แล้วยัดใส่กระเป๋าสะพายข้างที่ตัวเองพกมาครับจากนั้นฮะกระโดดข้ามต่อ
อืม
แล้วรปภ.แบบคือด้วยความที่อีกฝ่ายมีปืนอ่ะ
กลัวสิ
ก็ไม่ได้นะเพราะความปลอดภัยนี่ก็ถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นครับเจ้าตัวก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เจ้าตัวจอดทิ้งไว้ด้านหน้าห้างครับเบื้องต้นจักรยานยนต์คันนี้ไม่ติดป้ายทะเบียนครับแล้วหลบหนีจากหน้าห้างวิ่งไปทางถนนบางนาตราดครับเหตุเกิดช่วงเย็น 14 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุครับผู้ว่านะฮะผู้การจังหวัดครับก็คือนำทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อเก็บพยานหลักฐานก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันมีความบกพร่องตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ได้ตามที่เล่าให้ฟังไปนี่แหละครับว่ารปภ.เองก็เดินเข้าไปเตือนแล้วแต่เหมือนเจ้าตัวก็คือคนก่อเหตุเนี่ยดูเหมือนว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดีเพราะจังหวะที่เข้ามาเนี่ยทั้งการจอดรถรอที่หน้าห้างการเดินเข้ามาสังเกตฮะคือไม่ได้มีการเดินวนไปวนมาเลยคือเดินเข้ามาแล้วแค่ผิดสังเกตตรงที่ว่าดันเดินเจอรปภ.เลยต้องชักปืนก่อน
กลัวกลัว คนมันรู้ว่าจะทำอะไรไงเหมือนเวลาโจรจะทำอะไรเจอตำรวจอะ เลิกลากแล้วหนึ่ง อันนี้เจอรปภเอ้ยยังไงดีนะโชว์ปืนเลย
ฟังเสียงรปภ.กันหน่อย
ครับ
สำเนียงไงสำเนียงคน ภาคกลาง
สำเนียงภาคกลางอยู่ครับ เสียงออกใหญ่ๆนิดนึง
เด็กคนไทยใช่ไหม
เป็นคนไทยครับ
เขามาถึงเขาว่าไงบ้างนะ
เขามาถึงปุ๊บเขาก็ก่อตัวตรงนี้แล้วก็ตะโกนบอกน้องว่า หยิบทองมา แล้วผมก็ตะโกนบอกน้องให้หมอบ แล้วพอน้องไม่หยิบให้เขาก็เลยปีนขึ้นมากระชากเองเลย
ในตอนมันเข้ามาเรายืนอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ตอนที่มันเข้ามามันชักปืนปุ๊บผมก็ถอยเลยครับ ถอยไปถ่ายคลิป
แล้วเราเคยเห็นมันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับมันใส่หมวกกันน็อก
คือคุณพี่ท่านเนี่ยเป็นพนักงานของทางร้านทองนี่แหละแต่ก็จะมายืนอยู่หน้าร้านในการดูแลความปลอดภัย
ครับ
จังหวะนั้นก็จะเห็นในคลิปเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยคือจังหวะที่พอไรเดอร์ชักปืนเนี่ยท่านนี้ฮะ พอเนี่ยสักพักหนึ่งเราพอทักปั๊บนี่หันมาชักปืนเฮ้ยมีปืนนะเว้ยปุ๊บเขาก็เอ้ยน้องน้องหมอบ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 แล้วเจ้าตัวก็พยายามถอยดูจังหวะดูจังหวะดูระยะนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่พยายามที่จะวิ่งตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับเบื้องต้นครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครับพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลครับก็บอกว่าตอนนี้มีการเรียกหัวหน้าทั้งทีมสืบสวนสอบสวนทั้งโรงพักทั้งสืบภาคและสืบจังหวัดแบ่งกระจายกำลังตามกล้องวงจรปิดคาดว่าจะได้ตัวในเร็ววันนี้ครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธปืนอันนี้เตือนผ่านสื่อเลยนะฮะ
อืม ครับ
คือถ้าคุณมีอาวุธปืนเนี่ยการบุกเข้าจับกุมเนี่ยมาตรการก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่รีบมามอบตัวระวังตัวด้วยนะ
ผมว่าก็ต้องถามว่าพร้อมยังที่วันนี้ตำรวจจะไปจับ คดีชิงทองเนี่ยจับไม่ยากหรอกนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ